สวัสดีค่ะ ครูดิวเองนะคะ นี่คือซีรีส์ Red Shoes and True Crime ที่เราจะมาฟังคดีฆาตกรรม เรื่องจริงเหตุการณ์ดังจากทั่วโลกเล่าผ่านมุมมองครูสอนภาษาอังกฤษ มาฟังเรื่องราวจริง และเก่งภาษาอังกฤษไปพร้อมกันค่ะ วันนี้นะคะครูดิวจะพาทุกคนค่ะ ไปเรียนรู้ศัพท์ทางการบินนะคะผ่านเหตุการณ์ที่ช็อกโลกมาก ๆ เหตุการณ์หนึ่งค่ะ เมื่อมีเครื่องบินสองลำนะคะพุ่งชนกันกลางอากาศนำไปสู่ความสูญเสียมากมายค่ะ เรื่องเดียวกันนี้เนี่ยจะกลับนำไปสู่คดีฆาตกรรมอีกคดีหนึ่ง ที่ไม่มีใครคาดคิด จะเป็นใครนั้นนะคะ เรามาฟังมาแปลและไขคดีกับครูดิว และเก่งอิงไปพร้อมกันค่ะ คือวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันสอง ท้องฟ้าของเมือง Überlingen ประเทศเยอรมนี ก็สว่างวาบพร้อมกับเสียงดังสนั่น แน่นอนค่ะ เสียงที่ดังขนาดนี้นะคะ และแสงสว่างกลางอากาศเนี่ยตอนกลางคืนนะ ย่อมทำให้ชาวบ้านละแวกนั้นเนี่ยต่างตื่นตกใจ และต่างออกไปสำรวจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ค่ะ It's chaotic and terrifying คำว่า chaotic แปลว่าวุ่นวายสับสนอลหม่านค่ะ และ terrifying แปลว่าน่ากลัวมากๆเลย เสียงดังที่เกิดขึ้นน่ะมันช่างดังเหลือเกินค่ะ ถึงขั้นว่าตอนไปสัมภาษณ์เนี่ยมีผู้พบเหตุการณ์นะฮะเขาเล่าว่า people on the ground were stunned by the overwhelming noise แปลว่าคนที่อยู่บนพื้นดินเนี่ยรู้สึก stunned คำว่า stunned เติม ed เนี่ยมันแปลเหมือนกับรู้สึกอึ้ง รู้สึกประหลาดใจ รู้สึกแบบอึ้งแบบหน้าชาเลยค่ะ กับเสียงที่มัน overwhelming นะคะคำว่า overwhelming แปลว่าเหมือนกับมันมากจนล้น จนมันมากเกินไปค่ะ กับเสียงดังที่เสียงดังจริงๆ which sounded like a massive explosion ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมัน sounded เหมือนกับมันฟังเสียงแล้ว ดูเหมือนนะฮะจะเป็นการระเบิดที่มัน massive นะฮะมันเหมือนคำว่า explosion คือระเบิดค่ะ massive ว่าใหญ่โตแบบ very big มากๆ echoing through the night like rolling thunder นะคะ มันก็ echo คือเสียงมันกระจายค่ะ ไปทั้งท้องฟ้าเลยนะคะ เหมือนกับ thunder ก็คือเหมือนฟ้าผ่าลงมาเลย ตามมาด้วยแสงจ้านะคะไปทั่วท้องฟ้าค่ะ จนมีคนพูดว่า the flaming wreckage raining down from the sky and fires starting on the ground นะคะแปลว่าเหมือนกับว่า wreckage มันเหมือนกับว่าเศษซากที่มันแบบ flaming คือกำลังแบบลุกเป็นไฟค่ะ มัน raining down คิดภาพนะคะ raining ก็เหมือนฝนตกอะแต่ว่าโหเศษซากคือมันแบบกระจายเหมือนฝนตกลงมาเลยค่ะ จากท้องฟ้า แล้วก็ fire เนี่ยมัน starting คือ แล้วก็มีไฟค่ะ มันลุกนะคะ เมื่อมันถึงบนพื้นเลยค่ะ แน่นอนค่ะ ตอนนั้นเนี่ยตำรวจนะคะ และฝ่ายสืบสวนเนี่ยก็รีบไปที่เกิดเหตุนะคะ และได้พบซากของเครื่องบินขาดครึ่งลำกระจัดกระจายไปทั่วเลย แต่ที่น่าเศร้ากว่านั้นนะคะ เจ้าหน้าที่กลับพบเศษซากเครื่องบินมากถึง สอง ลำด้วยกันค่ะ และสองลำนี้ตกในจุดใกล้ๆกัน ในเวลานั้นเนี่ยพวกเขาจึงรู้ตัวแล้วว่า พวกเขากำลังเผชิญกับ mid air collision หรือแปลว่าเหตุการณ์เครื่องบินชนกันกลางอากาศ และนี่คือเรื่องจริงหรือเปล่า แน่นอนค่ะ มันเป็นเรื่องจริงนะคะ เพราะว่าเมื่อทีมสืบสวนเนี่ยตรวจที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยจึงได้ทราบว่าเครื่องบินลำที่ถูกชนจนขาดครึ่งเนี่ยมันคือเครื่องบินของสายการบินรัสเซีย ชื่อว่า Bashkirian Airlines นะฮะเป็นเที่ยวบิน บี ที ซี สองเก้าสามเจ็ด นะฮะซึ่งในเครื่องบินลำนี้เนี่ยมี passengers หรือผู้โดยสารนะฮะมากถึง ห้าสิบเจ็ด คน และมี cabin crew นะฮะหรือว่าลูกเรือเนี่ยนั้นเนี่ยมากถึง สิบสอง คนค่ะ ประกอบไปด้วยนะฮะ flight attendant หรือว่า air hostess ที่เรารู้จักกัน และ captain หรือกัปตันนั่นเองค่ะ ซึ่งก่อนจะบินขึ้นเนี่ยก็มีการเช็คอากาศกันค่ะ และอากาศในตอนนั้นเนี่ยมันก็ปกติมากๆ มันปกติมากค่ะ จนแบบมีคนอธิบายว่า it was clear and favorable for flying มันอากาศมันช่างแบบสดใสนะฮะ และมันเป็นที่ favorable แปลว่าเป็นที่ชื่นชอบ หรือเป็นที่แบบว่ามันดีกับการบินมากๆเลย ตอนก่อนบินเนี่ยเมื่อตรวจอุปกรณ์การบินนะฮะนักบินเองก็ไม่พบอะไรผิดปกติเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์การบินเลยค่ะ โดยมีคนพูดว่า the flight took off under normal conditions แปลว่า flight เนี้ยมันก็บินขึ้นค่ะ ภายใต้เงื่อนไขของอากาศเนี่ยที่มันค่อนข้างจะปกติมากๆ จึงได้บินขึ้นค่ะ หรือว่า take off นะฮะจากเมืองมอสโกในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนั่นเอง ตามเวลาท้องถิ่นค่ะ เพื่อมุ่งหน้าไปยังประเทศสเปน พอทีมสืบสวนเนี่ยไปพบบริเวณใกล้ๆนะฮะ ก็พบกับเครื่องบินอีกลำหนึ่งค่ะ นั่นคือเครื่องบินขนส่งสินค้าค่ะ ของบริษัท ดี เอช แอล หกหนึ่งหนึ่ง โดยใน flight นี้เนี่ยมีลูกเรือแค่ สอง ท่านเท่านั้นค่ะ คือนักบิน หนึ่ง คน และผู้ช่วยนักบินอีก หนึ่ง คน เมื่อย้อนกลับไปเช็คอากาศตอน ดี เอช แอล กำลังขึ้นนะฮะ บอกได้เลยว่าเขาพูดอย่างนี้ค่ะ the condition was normal for flying คือสภาพอากาศเนี่ยมันธรรมดาและปกติค่ะสำหรับการบิน with no significant weather related issues คำว่า with no คือโดยไม่มีค่ะ issues คือปัญหาต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ weather related คือเกี่ยวข้องกับอากาศ ซึ่งมันแบบว่า significant แปลว่าสำคัญหรือมีนัยยะบ่งบอกอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ จึงได้ทำการบินขึ้นค่ะ จากเมืองแบกาโมประเทศอิตาลีนะคะ ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหกนาทีค่ะ จุดหมายคือประเทศเบลเยียมนั่นเอง ทุกอย่างก็ดูปกติดีนะฮะ แต่เหตุการณ์อุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง ในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบสี่ นาทีตามเวลาท้องถิ่นของเยอรมนีนะฮะ เครื่องบินสองลำนี้เนี่ยได้เข้าสู่เขตเมือง Überlingen ในระหว่างบินเนี่ยนักบินของฝ่ายเครื่องบินรัสเซียนะฮะได้ยินเสียงแจ้งเตือนจากระบบ ที แคส ค่ะ ที แคส คืออะไรคะ ที แคส เนี่ยย่อมาจากคำว่า Traffic Collision Avoidance System มันคือถ้าแปลตรงตัวแปลว่า ระบบช่วยป้องกันค่ะ การชนนะฮะของเครื่องบินนั่นเอง ระบบ ที แคส เนี่ยก็ได้เตือนเครื่องบินรัสเซียนะฮะว่ามีเครื่องบินอีกลำหนึ่งเนี่ยอยู่ในระนาบเดียวกัน แน่นอนค่ะ เครื่องบินสองลำไม่สามารถอยู่ในระนาบเดียวกันได้ มันจะชนเอาค่ะ ทีนี้เกิดอะไรขึ้นต่อเอ่ย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่สองลำนี้จะชนกันนะคะ นักบินจึงรู้สึกสับสนมากว่าจะทำอะไรต่อดีนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเขาได้บอกว่า The pilot likely experienced confusion and urgency ก็คือนักบินเนี่ยน่าจะประสบกับนะฮะ experience เติม ed เป็น verb นะแปลว่าประสบกับค่ะ confusion คือความสับสน และ urgency คือความเร่งด่วน ความกระทันหันค่ะทำให้ทำอะไรไม่ถูกเลย ระบบ ที แคส เนี่ยของเครื่องบินรัสเซียนะฮะจึงสั่งให้นักบินเนี่ยทำการ increase climb นะฮะคำว่า increase climb คำนี้เนี่ย climb แปลว่าไต่นะฮะและ increase ว่าเพิ่มขึ้นค่ะ จึงแปลว่าจงไต่ระดับให้เพิ่มขึ้น เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการชนกับเครื่องบินอีกลำหนึ่งค่ะ เอาจริงเนี่ยระบบ ที แคส นะฮะเป็นระบบที่มีความแม่นยำสูงมากค่ะแต่จุดเปลี่ยนสำคัญเนี่ยมาอยู่ที่หอบังคับการบินค่ะ หรือเราเรียกว่า Control Tower นั่นเองนะคะ ในขณะนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศ หรือว่า เอ ที ซี ค่ะ เป็นตัวย่อนะคะ ที่ย่อมาจากคำว่า Air Traffic Controller ก็คือผู้ควบคุมจราจรทางอากาศนั่นเองค่ะตอนนั้นเนี่ยคนที่อยู่ประจำการในหอบังคับการบินนะฮะมีแค่คนคนเดียวเท่านั้นค่ะซึ่งต่อมาภายหลังทราบว่าชื่อว่าปีเตอร์นิลเซนนั่นเองจำชื่อคนนี้ดีๆนะคะ หลังจากที่ ที แคส เนี่ยได้เตือนนะคะให้นักบินรัสเซียเนี่ยทำการเพิ่มระดับการบิน นักบินจึงติดต่อไปยังเจ้าหน้าที่ควบคุมการบินก็คือปีเตอร์นั่นเองค่ะปีเตอร์เองนะฮะก็สังเกตว่าตอนนั้นเนี่ยเรดาร์ของเครื่องบินสองลำนะครับมันใกล้จะชนกันแล้วค่ะ แต่พอรู้แบบนั้นเนี่ยปีเตอร์เองก็ตื่นตระหนกพอสมควรค่ะ และรีบแจ้งนักบินรัสเซียไปว่าให้เรา descend flight level descend flight level descend แปลว่าลดค่ะนะฮะหรือว่าทำให้มันต่ำลงนะฮะ flight level คือระดับการบินค่ะ คือคือปีเตอร์เนี่ยให้สั่งให้นักบินนะจากรัสเซียเนี่ยให้ทำการลดระดับการบินลง ซึ่งตอนนั้นน่ะปีเตอร์เองก็ไม่รู้ค่ะว่า ที แคส เนี่ยได้มีการเตือนนักบินให้กระทำการสวนทางกับคำสั่งของปีเตอร์ก็คือบินขึ้นนั่นเองค่ะ แน่นอนค่ะ ตอนนั้นเนี่ยนักบินรัสเซียนะฮะรู้สึก panic รู้สึกตื่นตกใจมากค่ะ และสับสนนะฮะซึ่งฝรั่งเขาเรียกเหตุการณ์นี้ว่า critical dilemma หรือถ้าแปลเป็นไทยตรงๆเนี่ยมันแปลว่าเหมือนกับภาวะแบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนั่นเองค่ะ คือสับสนมากๆเลย ปกติแล้วเนี่ยนักบินจะถูก train เนี่ยให้ทำตามระบบของคอมพิวเตอร์มากกว่าฟังคำสั่งจาก เอ ที ซี ค่ะ สิ่งที่แย่กว่านั้นค่ะ ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยเครื่องบินของ ดี เอช แอล เนี่ยก็ได้รับคำเตือนจาก ที แคส เช่นเดียวกันค่ะ ว่าให้ลดระดับการบินเพื่อหลีกเลี่ยงการชน นักบิน ดี เอช แอล จึงตัดสินใจนะฮะทำตามคำแนะนำของ ที แคส และรีบติดต่อไปยังหอบังคับการบินทันทีค่ะ เพื่อจะแจ้งว่าตัวเองจะทำการลดระดับการบิน แต่โชคร้ายค่ะ ที่นักบินจาก ดี เอช แอล เนี่ยไม่สามารถติดต่อปีเตอร์ได้สำเร็จ เพราะตอนนั้นเนี่ยปีเตอร์กำลังวุ่นอยู่กับการคุยสายกับนักบินรัสเซียนั่นเอง และแน่นอนค่ะ เกิดจากทั้งความเครียดและความเร่งรีบเนี่ยสิ่งที่น่าเศร้ามากเลยค่ะ คือสุดท้ายเนี่ยนักบินรัสเซียก็เลือกจะทำตามคำสั่งของปีเตอร์ ด้วยการลดระดับการบินของตัวเองนั่นเองค่ะ นักบินจาก ดี เอช แอล ในขณะนั้นไม่ได้รับการตอบรับใดๆจากปีเตอร์เลย จึงตัดสินใจเชื่อระบบ ที แคส และทำการลดระดับการบินของตัวเองเช่นกัน แน่นอนค่ะ เครื่องบินสองลำไม่สามารถอยู่ระนาบเดียวกันได้ แต่สิ่งที่แย่ไปกว่านั้นคือ มีความผิดพลาดที่สองเกิดขึ้นค่ะ คือตอนนั้นเนี่ยปีเตอร์เองก็มองเห็นแล้วว่าเครื่องบินสองลำนี้นะฮะมันจะชนกันแล้วค่ะ จึงได้ติดต่อเครื่องบินรัสเซียไปว่า we have traffic at your two o'clock now. We have traffic แปลว่าแปลว่าพวกเราเนี่ยเห็นเนี่ยการจราจรหรือว่ามีเครื่องบินอีกลำนึงนะฮะเขามาจากทางฝั่ง two o'clock ค่ะคำว่า two o'clock เนี่ยทุกคนคะเรามองหน้าปัดนาฬิกาเอาไว้ตรงหน้าตัวเองนะ เลขสองเนี่ย two o'clock มันจะอยู่ทางด้านขวามือของเราค่ะ แต่ว่าทุกคนคะดูจากภาพค่ะ เครื่องบินจริงๆเนี่ยมันมาจากทางซ้ายมือ ควรจะบอกว่า ten o'clock ต่างหาก และจากนั้นเนี่ยไม่กี่วินาทีนะฮะเครื่องบินสองลำก็ชนกันกลางอากาศ เป็นเสียงดังและแสงสว่างวาบดังที่เล่าไปตอนต้นนั่นเองค่ะ มาสู่เรื่องของการสืบสวนสอบสวนว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดจากอะไรกันบ้างค่ะ หลังจากที่เหตุการณ์น่าสลดนี้เกิดขึ้นนะฮะนักสืบสวนก็เริ่มงานทันทีเลยค่ะ ทีมสืบสวนเนี่ยจึงได้เริ่มเก็บข้อมูลค่ะจากกล่องดำก่อน ซึ่งมีข้อมูลอยู่ สอง ส่วนด้วยกันนะฮะ คือมี สอง กล่องด้วยกันค่ะ กล่องแรกคือกล่องที่ชื่อว่า เอฟ ดี อาร์ หรือว่า Flight Data Recorder เป็นเครื่องบันทึกข้อมูลการบินค่ะ และอีกกล่องนึงเนี่ยก็คือ ซี วี อาร์ หรือย่อมาจากคำว่า Cockpit Voice Recorder หรือเครื่องมือในการบันทึกเสียงที่เกิดขึ้นใน Cockpit หรือห้องนักบินนั่นเองค่ะ โชคดีนะฮะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันไม่มีกล่องไหนเสียหายเลยนะคะ และบทสนทนาจากห้องนักบินเนี่ยก็ไม่มีอะไรผิดพลาดเลยค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าระบบ ที แคส เนี่ยได้แจ้งเตือนนักบินทั้งสองคนจริงๆ ให้ทำการเปลี่ยนระดับการบินจริงๆค่ะ หลังจากได้ข้อมูลจากกล่องดำแล้วนะฮะ ทีมสืบสวนเนี่ยก็มุ่งประเด็นไปที่การสื่อสารระหว่างนักบินแล้วก็ เอ ที ซี หรือหอควบคุมการบินนั่นเองค่ะ เพราะก็สืบว่าสภาพแวดล้อมตอนนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น มีอากาศเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะคะ จากการสืบสวนนะฮะพบว่าในตอนนั้นที่เกิดเรื่องนะฮะพนักงานในหอควบคุมการบินเนี่ยเป็นของบริษัทเอกชนของสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยณตอนนั้นนะฮะมีเพียงแค่นายปีเตอร์นิวเซนคนเดียวจริงๆ ที่ทำงานอยู่ณตอนนั้น เป็นเพราะว่าเพื่อนร่วมงานของเขาเนี่ยไปเบรกพร้อมกันหมดเลยค่ะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ขัดระเบียบเต็มๆเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยในเวลาเดียวกันควรจะมีหลายคนค่ะ มาอยู่ในกะเดียวกันเพื่อแบ่งงานหน้าที่และตรวจสอบความปลอดภัยของการบินนั่นเองซึ่งต่อมาก็พบว่าการละเลยแบบนี้นะฮะมันก็เป็นปัญหาที่มีมานานแล้วค่ะ และผู้บริหารเองเนี่ยก็มองข้ามเช่นเดียวกัน และที่แย่ไปกว่านั้นค่ะ คือระบบเรดาร์ของหอบังคับการนะฮะก็ถูกปิดเพื่อซ่อมแซมชั่วคราวด้วยค่ะคำว่าปิดเนี่ยเขาใช้คำว่า maintenance Maintenance นะฮะ ออกเสียงสองพยางค์นะฮะ maintenance แปลว่าการปิดเพื่อซ่อมแซมปรับปรุงนั่นเอง และไม่พอค่ะ ตอนนั้นเนี่ยระบบแจ้งเตือนการชนล่วงหน้าเนี่ยก็ถูกปิดปรับปรุงไปเหมือนกันนะฮะ โดยที่ปีเตอร์นิลเซนพนักงานคนเดียวตอนนั้นเนี่ยเองก็ไม่รู้มาก่อนค่ะ จึงไม่แปลกค่ะที่ปีเตอร์เนี่ยจะตื่นตระหนกมากๆ เมื่อต้องเจอเหตุการณ์สองเหตุการณ์พร้อมกัน เพราะปัญหาจาก work overload แปลว่าโหลดการทำงานที่มากเกินไปของปีเตอร์นั่นเอง พนักงานสอบสวนจึงระบุในรายงานสืบสวนเป็นทางการนะฮะว่าโศกนาฏกรรมครั้งนี้เนี่ยมันเกิดจาก human error หรือความผิดพลาดของมนุษย์นั่นเองค่ะ และความล้มเหลวของระบบการควบคุมจราจรนะฮะทางอากาศนั่นเอง ทั้งการตัดสินใจที่ผิดพลาดของ เอ ที ซี ค่ะ และการปิดระบบเรดาร์ชั่วคราวเพื่อซ่อมบำรุงนั่นเอง และแบบนี้เนี่ยปีเตอร์จะได้รับโทษอะไรหรือเปล่านะฮะเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ ความสูญเสียเนี่ยมันช่างมากเหลือเกินค่ะ จากการชนครั้งนี้นะฮะลูกเรือกัปตันและผู้โดยสารทั้งหมดเนี่ยไม่มีใครรอดชีวิตเลยค่ะ ผู้เสียชีวิตเนี่ยนับรวมเป็นจำนวนมากถึง เจ็ดสิบเอ็ด ชีวิตด้วยกันค่ะ พอลงลึกลงไปเนี่ยสิ่งที่น่าเศร้ามากกว่านั้นนะฮะเขาได้พบว่าผู้โดยสารส่วนใหญ่ของเครื่องบินรัสเซียนะฮะเป็นเด็กที่ได้ทุนสนับสนุนค่ะจากคณะกรรมการยูเนสโกท้องถิ่นค่ะ เพื่อเดินทางไปทัศนศึกษาที่สเปนค่ะ และที่น่าห่วงไปกว่านั้นคือ there were forty-three youngsters between the ages of twelve and eighteen on board ถ้าแปลไทยค่ะ ในผู้โดยสาร สิบสาม คนที่เป็นวัยรุ่นทั้งหมดเนี่ยมีอายุแต่ สิบสอง ถึง สิบแปด ปีด้วยกันค่ะ น่าเศร้ามาก ๆ เลยค่ะ แล้วปีเตอร์ล่ะได้รับโทษอะไรไหมนะฮะ สุดท้ายเนี่ยนะฮะ ถึงแม้จะมีการสูญเสียอย่างยิ่งใหญ่ขนาดนี้เนี่ย ปีเตอร์เองก็ไม่ได้รับโทษใด ๆ ทั้งสิ้นเลยค่ะ เพราะจากการสืบสวนเนี่ยเขาพบว่าการชนครั้งนี้เนี่ยเป็นผลมาจาก understaffing and technical issues คือมันเกิดจากการที่มีพนักงานไม่เพียงพอค่ะ understaff แปลว่าพนักงานไม่พอ และเกิดจาก technical issues ปัญหาทางเทคนิคของระบบนั่นเองนะคะ แต่เรื่องนี้ยังไม่จบค่ะ เพราะว่าสิ่งนี้เนี่ยจะนำไปสู่อีกเหตุการณ์หนึ่งคือฆาตกรรมที่ไม่มีใครคาดคิด วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันสี่ พบร่างชายคนหนึ่งนอนเสียชีวิตค่ะในสวนหน้าบ้านตัวเอง สภาพของศพค่ะ เมื่อพบเห็นแล้วเนี่ย เขาใช้คำว่า tragically killed tragically แปลว่าอย่างน่าโศกเศร้าค่ะ killed แปลว่าถูกฆาตกรรมนั่นเอง สภาพศพเนี่ยถูกแทงจนเสียชีวิตค่ะ เหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้ผู้คนนะฮะในพื้นที่เนี่ยต่างตกตะลึงมากๆเลย และคนนั้นเป็นใครและเกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์แรกค่ะ เมื่อมีการสืบสวนค่ะ ว่าชายที่ถูกฆ่าเนี่ยเป็นใครนะฮะจึงได้สืบทราบว่าคนที่เสียชีวิตเนี่ยชื่อว่าปีเตอร์เนลเซนพนักงานคนเดียวที่ เอ ที ซี ค่ะ ในเหตุการณ์แรกนั่นเอง แล้วใครกันคะที่ประสงค์ร้ายต่อปีเตอร์ค่ะ เรามาสืบสวนกันต่อค่ะ ภรรยาของปีเตอร์เนี่ยถูกสอบสวนทันทีค่ะคำว่าถูกสอบสวนนะฮะเราเรียกว่า interrogated Interrogate แปลว่าสอบสวนค่ะ หรือเรียกไปเพื่อสืบปากคำนั่นเองนะคะ หลังจากที่สามีของเธอเนี่ยถูกสังหารนะฮะ เธอให้การว่าวันที่เกิดเหตุนะฮะ มีชายคนหนึ่งเนี่ยมันนั่งอยู่ในสวนหน้าบ้านของเธอค่ะ เมื่อปีเตอร์เนี่ยเห็นผู้บุกรุกเข้ามานะฮะ คำว่าผู้บุกรุกนะฮะ มีคนเนี่ยใช้คำนี้ค่ะ โดยใช้คำว่า intruder intruder จึงออกไปสอบถามค่ะ ส่วนภรรยาของปีเตอร์เนี่ยพอเห็นท่าไม่ดีนะฮะ จึงเรียกลูกทั้งสามคนนะเข้าบ้านค่ะ ไม่นานนักนะฮะ เธอก็ได้ยินเสียงคนกรีดร้อง เมื่อเธอ rush out คำว่า rush out เนี่ยที่อยู่ในข่าวนะฮะ มันแปลว่ามันกับว่ารีบอย่างมากออกไปข้างนอกค่ะ และเมื่อเธอออกไปนอกบ้านนะฮะ จึงพบว่าสามีของเธอเนี่ยจมกองเลือดอยู่ที่พื้นเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนฆาตกรเนี่ยได้หนีไปแล้ว จากการสืบสวนและสอบปากคำนะฮะ มันก็เจอ witnesses หรือว่าพยานที่เยอะมากในตอนนั้นค่ะ เขาบอกไว้ว่าฆาตกรเนี่ยเดินถือป้ายนะฮะที่เขียนชื่อว่าปีเตอร์เนี่ยเดินไปถามทุกบ้านในชุมชนเลยค่ะ เพื่อถามว่าปีเตอร์เนี่ยบ้านอยู่ที่ไหน จนเพื่อนบ้านเนี่ยชี้ไปเลยค่ะ ว่าปีเตอร์เนี่ยอยู่บ้านหลังไหน นั่นแหละค่ะคือเหตุนำไปสู่เหตุการณ์อันน่าเศร้าในครั้งนี้นั่นเอง แสดงว่าคนที่จะมาปองร้ายกับปีเตอร์เนี่ยต้องเป็นคนที่อยากจะมาหาปีเตอร์จริงๆนะคะ ว่าแต่เขาเป็นใคร รู้จักปีเตอร์ได้ยังไง แล้ว motive ของเขาเนี่ยคืออะไร motive แปลว่าแรงจูงใจค่ะ เราไปฟังกันต่อ หลังจากปีเตอร์ถูกฆาตกรรมนะฮะ ผู้ก่อเหตุเนี่ยก็กลับไปที่โรงแรมค่ะ ที่เขาพักในเมืองซูริกนะฮะ ถึงแม้ชื่อโรงแรมเนี่ยที่เขาไปพักเนี่ยจะไม่ถูกเปิดเผยในรายงานทั่วไปค่ะ แต่ก็มีการระบุว่าโรงแรมเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากบ้านของปีเตอร์ค่ะ นั่นทำให้ตำรวจเนี่ยสามารถสืบสาวนะฮะตามรอยฆาตกรเนี่ยจากพยานและหลักฐานที่เชื่อมโยงกับที่เกิดเหตุค่ะ และตำรวจก็ทำการ arrest หรือว่าจับกุมเขาค่ะ โดยที่เขาเองก็ไม่มีท่าทีขัดขืนนะฮะ หรือใช้ภาษาอังกฤษคำว่า willingly ค่ะ เหมือนกับว่าเต็มใจให้จับกุมนั่นเอง ตำรวจจึงทำการสอบสวนทันทีค่ะ ว่าเหตุในการฆาตกรรมครั้งนี้นะมันเกิดจากอะไรนะฮะสืบไปสืบมาจึงได้ทราบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยชื่อว่านายวิทาลีคาโลเยฟ เป็นสถาปนิกชาวรัสเซียท่านหนึ่งค่ะ เขาสารภาพเลยค่ะ ยอมรับว่าเหตุผลที่ลงมือสังหารปีเตอร์คนนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าเขารู้จักปีเตอร์ผ่านการรายงานจากสื่อนั่นเอง และได้ทำการสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์เครื่องบินชนครั้งนั้นนะฮะ เขาจะพูดกันว่า the killer didn't know Peter personally คำว่า know personally แปลว่ารู้จักเป็นการส่วนตัวค่ะ คือคนที่ฆาตกรรมเนี่ยไม่รู้จักปีเตอร์เป็นการส่วนตัวเลยนะคะ คำถามคือ why did he pull off something like that? คำว่า pull off นะฮะแปลว่า ทำจนสำเร็จค่ะ และทำไมเขาถึงลงมือฆาตกรรมปีเตอร์แบบนั้นล่ะคะ เหตุผลคืออะไรเอ่ย วิทาลีผู้ร้ายคนนี้นะคะ ก็ให้การต่อค่ะ ว่าจากเหตุการณ์เครื่องบินชนกันกลางอากาศนะคะระหว่างเครื่องบินรัสเซียและ ดี เอช แอล เนี่ยนะคะในปี สองพันสอง เนี่ยนั่นคือเหตุการณ์ที่ทำให้เขาเนี่ยสูญเสียคนรักไปถึง สาม คนด้วยกันค่ะ ก็คือภรรยาและลูกทั้งสองคนค่ะในเหตุการณ์ครั้งนั้น วิทาลีรู้สึกว่าปีเตอร์เนี่ยไม่ได้แสดงความรับผิดชอบเท่าที่ควรค่ะ โดยเขาใช้คำว่า sufficiently apologized apologize แปลว่าเหมือนกับถูกขอโทษค่ะ sufficiently แปลว่าอย่างเพียงพอสมเหตุสมผลนั่นเอง เขาจะเดินทางไปซูริกเพื่อไป confront confront คือเผชิญหน้ากับปีเตอร์นะฮะ และลงเอยด้วยการ stab ก็คือ stab แปลว่าแทงปีเตอร์จนเสียชีวิตนั่นเองค่ะ คำว่าแทงเราใช้คำว่า stab stab คำนี้นะคะ และนี่คือบทสรุปค่ะ ทั้งสองเหตุการณ์ที่จบลงอย่างน่าเศร้าทั้งคู่เลยค่ะ ส่วนตัวนะคะคุณรู้สึกว่าครูเข้าใจทั้งหัวอกของปีเตอร์ และครูเข้าใจหัวอกของคนที่เป็นพ่อคือวิทาลีนะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่ค่ะ การที่เราเนี่ยไปฆ่าชีวิตใครคนหนึ่งเนี่ยยังไงก็ผิดด้วยทางกฎหมายอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนฟังเป็นบทเรียนแล้วก็คิดให้ดีก่อนจะลงมือทำอะไรนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเรื่องเล่าวันนี้ค่ะ เป็นเรื่องทั้งแบบเครื่องบินตกนะคะ แล้วก็เหตุการณ์ฆาตกรรมทั้งคู่เลยนะคะ แต่มัน Amazing มากนะคะ ที่สองเหตุการณ์เนี่ยมันมาอยู่ด้วยกันและมาเชื่อมกันแบบไม่ขาดเลยค่ะ วันเนี้ยคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้ตอน research เนี่ยรู้สึกค่อนข้างจะสนุกกับมันมาก ๆ เลยค่ะ ถ้าใครชอบการเล่าแบบนี้นะคะ แบบเล่าเรื่องไปด้วย แล้วก็บอกคำศัพท์บอก grammar ไปด้วยเนี่ย ให้เธอคอมเมนต์เข้ามาบอกความรู้สึกหน่อยแล้วกันเนาะ จะได้มีแรงทำ Ep ต่อไปให้เธอนะคะ และซีรีส์ Red Shoe and True Crime ของครูดิวนะคะ จะเป็นยังไงใน Ep หน้านะคะ ติดตามกันได้เลยค่ะสำหรับ Ep นี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ People on the ground were stunned by the overwhelming noise. แปลว่าคนที่อยู่บนพื้นดินเนี่ยรู้สึก stunned คำว่า stunned เติม ed เนี่ยมันแปลเหมือนกับรู้สึกอึ้ง รู้สึกประหลาดใจ รู้สึกแบบอึ้ง
Open Durian. Yay!